สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะ Phuttho Channel วันนี้ผมจะมาสอนรับปีกอันนี้ ซึ่งผมเอ่อ ซึ่งผมก็รับไปแล้ว เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ขึ้นแบชซึ่งผมจะรับเฉพาะปีกนะครับ ของฟรีอย่างอื่นใน map นั้นผมจะไม่เอา ใช่ ผมจะเอาแต่อันไอปีกครับ โอเค ในแบบนี้เลยนะ ให้เข้าไปตามนี้ก็จะเป็นหน้าหน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม โอเคเราเข้ามาใน map แล้วเราจะเห็นทุกคนจะเห็นปีกผมอยู่ตรงนั้นนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เอ่มให้เราเข้ามาอยู่ตรงนี้นะทุกคน กดเต้น อืม เอาผ่อนคลายนะ เอาอันง่ายๆสุดเลยเพราะว่ามันจะดี ให้กดให้กดห้ารอบขึ้นไปนะครับ ให้กดห้ารอบขึ้นไป มาเดี๋ยวอาจารย์เอาให้ดูเลย ต้องรอให้มันขึ้น ready ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ไง โอเค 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 ให้ทุกคนทำอย่างนี้ไปห้ารอบ ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้ครบห้ารอบ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ คลิปสั้นจัง ขอตัวลาไปก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งสิ ผมต้องออกแบบไปให้ทุกคนดูก่อนว่ามันอยู่โซนไหน ไปกัน โอเคนะครับ ให้เรากดไปที่อวตารรูปเราเลย และหลังจากนั้นให้กดไปที่ตรงตรงอันด้านอันด้านซ้ายนะ ให้เรากดตรงนี้ และให้เราไปกดตรงแบกกระเป๋า แล้วเราก็จะเจอครับอู้โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ บุยบุย